สวัสดีครับมาพบกับช่องเสือลายลาซานนะครับ วันนี้จะพาไปอู่ช่างแย้มนะครับเห็นว่าหน่วย10 ล้อเอารถมาทำนะครับ โอเคครับเดี๋ยวตามไปชมกันเลยนะครับว่าเขา เอา10 ล้อมาทำอะไรกันนะผม ครับมาพบกับพี่ปื๊ดนะครับ วันนี้
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ผมโชเฟอร์นันทวันครับหน่วย12ล้อครับตั้ง10ล้อ12ล้อครับช่วงนี้ครับ
ครับ ช่วงนี้รถเอารถมาทำอะไรพี่วันนี้
โอ้ครับติดตามครับนี่
มาจะพาพี่ปื๊ดจะพามาดูนะครับ
ครับ เอามาดัดคันทรงครับ
คันสูงนะครับ
เนี่ยตัวบังคับคันทรงช่วงล่าง
อ๋อช่วงล่าง
เบี้ยว
เบี้ยวเยอะไหมพี่ไหน
เยอะเยอะนะครับถอดไปเข้าร้านแล้วมั้ง
อ๋อ
ไปดัดครับ
ถอดไปเข้าร้านแล้วใช่ไหมครับ
ครับถ้าตัวนั้นตัวข้อมาไม่เบี้ยวก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวรอดูช่างแหยมแกจะดูก่อน
อ๋อ ครับ
ถ้าตัวนี้ไม่เบี้ยวก็ไม่เป็นไรถ้าตัวนี้เบี้ยวแล้วมันจะยากเลย
จะยากหน่อยใช่ไหม
ครับเพราะเป็นขอมาตัวนี้
ครับ
ครับ เนี่ยมันเป็นตัวบังคับคันทรงครับเนี่ยตัวจากซ้ายไปขวาตัว
ดูไปไหน อ๋อ เบี้ยวเยอะไหมพี่สองฝั่งเลยใช่ไหม
เบี้ยวเหล็กนี่ครับ
อ๋อ
เยอะอยู่ประมาณ
เยอะอยู่ใช่ไหม
<laughs> เยอะเยอะอยู่มองเห็นอาการเลยเห็นชัดเลย
ตอนนี้ท่านแยงถอดเอาไปดัดแล้วใช่ไหมพี่ครับครับผม
ครับครับ
โอเคครับผม ติดตามครับวันนี้จะอยู่ไทย ให้เสร็จนู่นแหละครับ
ครับครับ
ไม่รู้ว่าจะเสร็จหรือเปล่านะครับผม ติดตามนะครับผม
ทางร่วมครับ
พามาเดินดูหน่อยครับ พี่ปื๊ดบอกว่าคันส่งเบี้ยวนะครับตอนนี้ช่างแหยมเราถอด ทำการถอด ไปดัดนะครับ ถอดไปดัดนะครับ พื้นที่นั้นจะเดินจะแฉะๆหน่อยครับ
หน้าฝนหน้าฝน
หน้าฝนเป็นแบบนี้นะครับ ภายใน คันส่งเบี้ยวนะครับ ตรงนี้น่าจะตรงนี้มั้ง คันส่งอยู่ตรงไหนไม่รู้เขาถอดออกไปแล้วครับนี่ครับ ถอดออกไปดัดแล้วครับ เป็นแค่อย่างเดียวนะครับขี่มาพี่ปื๊ดว่าหัวสั่นเลย เราทำการซ่อมบำรุงนะครับ เพื่อเตรียมความพร้อมนะครับ งานแรก30ไม่รู้ว่าจะได้ออกหรือเปล่านะครับผม เราต้องเตรียมรถ ให้พร้อมก่อนนะครับผม โอเคครับผมเยี่ยมของเรานะครับคันส่งได้ เสร็จแล้วใช่ไหมครับ ดัดมาแล้วนี่ครับ คันส่งของเราได้ดัดมาแล้วนะครับตอนนี้กำลัง จะประกอบนะครับ ตอนเราไปมันเบี้ยวเยอะไหมครับนี่ครับ เยอะเลยใช่ไหม เดี๋ยวมาดูกันครับผม
ก็ให้ สัมภาษณ์ช่างเลยสัมภาษณ์
ติดตามครับช่ำแหยมนะครับเป็นช่างประจำของนันทวันนะครับนี่อยู่บ้านทะลอกกองนะครับ แกทำรถของหน่วยหนังเราประจำนะครับ รถก็เหมือนคนนะครับต้องให้100%นะครับถึงจะได้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ FC ทุกท่าน มีทำอะไรบ้างนี่ครับวันนี้ครับ
มีตัด ตัวนี้นะครับ วันนี้
อย่างเดียวใช่ไหมครับ
อย่างเดียววันนี้
อ๋อวันนี้เราทำอย่างเดียวนะครับ มาเกือบไม่ทันเนี่ย <laughs> โอเคครับผมติดตามครับ
เขาก็เป็นรถนั้นกันนั่นหนึ่ง
<laughs> นะครับช่างย้ำของเรานะ เรากำลังประกอบนะครับ แฉะหน่อยครับหน้าฝนนะครับ จะแฉะหน่อยนะครับ คันส่งเบี้ยวนะครับคันส่งเบี้ยว ไปดัดมาเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้กำลังประกอบนะครับ โอเคครับผมติดตามครับ มาดูใกล้ๆครับ นี่ครับ ท่านย้ำกำลังทำการประกอบอยู่นะครับ เอาให้แน่นช่างเอ้ย โอเคครับผมเดี๋ยวติดตามชมเรื่อยๆนะครับ
ไม่เคยเดินไปไหนเลย
ตอนนี้กำลังใส่ล้อครับ
ไปกินเหล้าที่ไหนให้ผม ไปกินเหล้าใส่
รอยกินเหล่าใส่ ครับ
โอ้
ช่างของเรากำลัง ใส่ล้อนะครับ โอเคครับผมติดตามครับ อันนี้เราทำแค่อย่างเดียวนะครับคันส่งเบี้ยว นู่นคันส่งก็คือไอตัวข้างล่างนะครับ ข้างล่างไอตัวยาวๆนะครับ เบี้ยวนะครับ เราทำการดัดเรียบร้อยแล้วครับ ตัดเรียบร้อยแล้วตอนนี้กำลังใส่ล้ออยู่ครับ สายขวานะครับ โอเคครับติดตามครับตอนนี้ผมอยู่ที่อู่ช่างแหยมนะครับบ้านทะลอกกองนะครับ อยู่อำเภอปราสาทนะครับ สนใจบริการ เข้ามาเอารถอะไรมาซ่อมได้นะครับที่อู่ช่างแหยมนะครับผม ตกใจหมดเลย โอเคครับตอนนี้เรากำลัง อันนี้เอา10 ล้อมาทำนะครับ คันส่งเบี้ยวคันส่งเบี้ยวนะครับผมคันส่งเบี้ยว เรา หันฝั่งขวาก่อนนะครับ ล้อฝั่งขวานะครับผมติดตามครับเราใส่อีกฝั่งเสร็จเรียบร้อยนะครับมาดูอีกฝั่งนะครับผม ช่างกำลังจะทำการ ยิง ล้อน็อตนะครับเข้าไปนะครับผมโอเคผม ติดตามครับ ครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับ คำส่งเบี้ยวครับคำส่งเบี้ยวเรามาทำการดัดนะครับ เสียงอาจจะดังๆหน่อยนะครับผม โอเคครับผม โอเคครับพามาดู
ครับติดตามครับ
น็อตขาดตัวหนึ่งครับนี่ น่าจะเสียมั้งครับนี่ ตัวนี้ครับตัวหนึ่งเราต้องเปลี่ยนนะครับ ล้อหน้าต้องเปลี่ยนครับตัวหนึ่ง ไม่เปลี่ยนไม่ได้นะครับ เราต้องใช้งานอีกไกลนะครับ นี่ครับ น่าจะเสียหรืออะไรเนี่ยเห็นช่างแย้มว่าน็อตขาด โอเคครับผมเราติดตามชมกันเรื่อยๆนะครับวันนี้ว่าเราจะทำอะไรมั่งกับ10 ล้อของเรานะครับวันนี้อยู่ที่อู่ช่างแย้มนะครับบ้านทะลอกกองนะครับ เอามาเช็ค หลายๆอย่างนะครับที่แน่ๆก็ คันส่งนะครับ คันส่งเบี้ยวเดี๋ยวผมจะให้ดูใหม่นะครับ เอามาดัดนะครับ นี่ครับ ไอตัวยาวๆข้างล่างนี่ มันเบี้ยวนะครับ จมแต่ก่อนนะครับโชเฟอร์ขับตอนนั้นแกมาใหม่ๆนะครับ เบี้ยวเราต้องปรับแล้วครับตอนนี้ตรงแล้ว แล้วเราต้อง ถ่วงล้อนะครับต้องเช็คอีกต้องวิ่งดูอีกหลายๆอย่างนะครับผมติดตามครับ นะครับร้านช่างแย้มนะครับ บางคนอาจจะเคยเห็นนะครับ บางคนอาจจะไม่เคยเห็นก็ได้นะครับอยู่ตรง บ้านทะเลาะกองนะครับ ทางนี้ไปทางแดงมุดนะครับทางนี้ไปทางแดงมุดบ้านแดงมุด ส่วนทางนี้ไปทาง ปราสาทของเรานะครับผม นะครับ ตอนนี้เอา10 ล้อมาดัดคันส่งนะครับแล้วก็เช็คอีกเช็คสภาพนะครับอีกหลายๆอย่างนะครับผม แล้วคอยมาดูชมเรื่อยๆนะครับนู่นครับ ตอนนี้ของ คันส่งประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ เห็นว่าพี่ปื๊ด เห็นพี่ปื๊ดกับช่างแย้มว่าต้องตั้งศูนย์ ต้องถ่วงล้อต้องลองขับลองอะไรดูอีก ยังใช้การไม่ได้นะครับผม เราต้องปรับอีกครับ ต้องตั้งศูนย์อะไรสักอย่างนี่แหละครับผมก็ไม่รู้นะครับผมโอเคครับผมติดตามชมครับผมไปนะครับ FC ทุกท่านวันนี้เราจะพาไปลองรถนะครับหลังจากที่เราเอาคันส่งมาดัดนะครับผม พี่ปื๊ดจะพาไปลองรถนะครับผมติดตามชมนะครับ ว่ามันจะ ตอนขับมามันสะบัดใช่ไหมพี่ปื๊ด
บัตร
สะบัดมากไหม
มากเลยแหละ
โอเคครับผมจะเดี๋ยวจะไปลองรถด้วยกันนะครับผมติดตามครับผมออกตัวนะครับนู่น ครับกำลังออกตัวนะครับ วิ่งเท่าไหร่พี่ถึงจะรู้ครับ
มานี่แหละตอนเรา
เป็นไงบ้างตอนนี้อาการ
เดี๋ยวให้มันตรงก่อน
อ๋อให้มันตรงก่อนใช่ไหม
มันจอดไว้นานมันจะโคลกเลก
อ๋อ ตอนนี้เรามาลองรถนะครับ หลัง
มัน
จากที่เราไป
เข้าท่าหน่อยนะ
ดีกว่าเดิมเยอะเนาะ
<laughs>
ไม่โครงเท่าไหร่นะครับ
ตอนมาเมื่อเช้านี่แหละ
ตอนเช้าตอนมาเมื่อเช้าเป็นไงบ้าง
ฝนตก โอ้ยฝนตกด้วยมันสะบัดซ้ายสะบัดขวาเลย
อ๋อ ตอนนี้ โอเคนะครับ เดี๋ยวลองไปสัก 2-3 กิโลก่อนนะครับ ว่าเป็นไงบ้างนะครับผม โอเคครับผมติดตามครับนี่ลองรถมา 2-3 กิโลนะครับพี่ปืนวันนิ่งกว่าเดิมนะครับ นิ่งกว่าเดิมครับก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับพี่ปืน
ครับครับ
โอเคไหม
โอเคอยู่
โอเคครับผม เดี๋ยวเราจะกลับไปอู่ช่างแหยมคืนนะครับผมโอเคครับผมติดตามครับหน่วยเราจอดอยู่นี่นะครับหลังจากที่เราไป
ผมรถ
ลองรถมานะครับ วันนี้มาดัดแกนคันส่งนะครับแกนคันส่งงอนครับ อยู่ที่บ้านช่างแย้มนะครับหรืออู่ช่างแย้มนะครับ บ้านทะลอกกองนะครับ อำเภอปราสาทนะครับอำเภอปราสาทอยู่ใกล้ๆบ้านผมนะครับผมมาถ่ายให้ FC ได้ชมนะครับผม โอเคครับรถหน่วยเราจอดอยู่นี่เสร็จแล้วนะครับ พร้อมจะกลับเข้าสู่โกดังแล้วครับผมโอเคครับ ครับผม ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับว่าผมจะถ่ายอะไรมาให้ชมครับจะอัปเดตถ้าทีมงานมีอะไรมีการเปลี่ยนแปลงอะไรครับเดี๋ยวผมจะถ่ายมาให้ชมนะครับผม เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายไปแล้ว